นี่คือวัดกาลเกตนะครับ วัดที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศลาวนะครับ ถ่ายมาให้ฟังแล้วก็สัมภาษณ์พี่ที่เขารู้ประวัติศาสตร์ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ ฟังลาวจ้างก่อ
เป้าหมายของเพิ่นจะสร้างให้เหมือนกับอารามหลวงของไทยครับ
อ๋อ
ซึ่งทำอิฐนี่พื้นที่ก็ไม่ใช่แค่นี้ จะกวมเอาทั้งหมดบริเวณอ้อมรอบนี้เลยครับ
ครับ
ซึ่งที่วัดศรีสะเกษก็ไม่ใช่ชื่อของวัดนี้ครับ จะปีจะมีวัดเก่าที่อยู่บริเวณถัดจากอันนะกุฏินี้ไป จะเป็นวัดเก่าๆแก่ๆอยู่หันเกิดก่อนวัดนี้
ครับ
ชื่อวัดศรีสะเกษ
ครับ
แต่ภายหลังสร้างวัดนี้ขึ้นแล้ว คนหรือว่าประชาชนแถวนี้ก็เอิ้นชื่อของวัดนี้ตามชื่อเก่าเป็นวัดศรีสะเกษชื่อของวัดนี้คือวัดสัตตสหัสราม
ตอนนี้เรากำลังจะมาพิพิธภัณฑ์ศรีสะเกษนะครับ อยู่ตรงนี้ ดูประตูวัดดูประตูวัด เดี๋ยวเราเข้าไปดู เสียตังค์เข้าทุกที่ ไป เรียบร้อยนะครับ แสนสองหมื่น เข้ามาสี่คน รอบนี้ เข้าแล้วแต่ โอเค นะครับ สวยงาม
ไม่เป็นไรครับซื้อแล้วก็โอเค
ซื้อแล้ว ซื้อแล้ว โอ้ นี่สวยนะเนี่ย ขอประวัติศาสตร์สักหน่อยครับพี่ ที่นี่มีเรื่องเล่าไหมครับ
อันนี้เป็นวัดศรีสะเกษครับ
วัดศรีสะเกษ
แต่ ชื่อที่จริงของที่นี่คือวัดแสนครับ
วัดแสน
ใช่ครับ
อ๋อ
หรือว่าภาษาปาลีสันสกฤตเขียนว่าวัดสัตตสหัสราม
สตสารสาราม
สหัสราม
สหัสราม
เจ้าซึ่งวัดนี้มันสร้างขึ้นในปีปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด
โอ้โห พี่รู้ลึกมากเลย
อืม
ถามถูกคนละ
แปดร้อยสิบแปดละสร้างโดยเจ้าอนุวงศ์กษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งอาณาจักรเวียงจันทน์เวลานั้น
กษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งอาณาจักรเวียงจันทร์
เจ้าสร้างได้สิบปีก็ถูกทำลายทำลายเมืองเวียงจันทน์แต่วัดศรีสะเกษก็ไม่ถูกทำลาย
ครับ
ฉะนั้นและวัดศรีสะเกษนั้นจึงคงอนุรักษ์อาณาโครงสร้างดั้งเดิมไว้กว่ามาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำจากไม้เป็นหลัก
ใช่ครับ เป็นไม้เป็นหลัก
ไม้อะไรครับ
และก็ ตัวสิมเป็นอันปูนประทายเพชร
อืม
เป็นปูนสูตรโบราณของคนเราเวลานั้น
ครับ
และก็ที่นี่เป็นที่ที่แตกต่างกับวัดลาวทั่วไป คือฝาผนังในสิมและกับกรมเรียนจะมีพระองค์น้อยๆมีมีซ่องเล็กๆและกับพระองค์น้อยๆอ้อมรอบ
ตรงฝาผนังก็จะมีพระเล็กๆเต็มไปหมดกี่องค์นับได้ไหม
คือตามประวัติแล้วถ้าว่าให้นับก็นับได้แต่ว่าเรามีข้อมูลมาแล้วเราก็เลยไม่ได้นับ ซึ่งในข้อมูลนั้นบอกว่าที่ฝาผนังกรมเรียนมี หกพันแปดร้อยสี่สิบ องค์
หกพันแปดร้อยสี่สิบ องค์
เฉพาะองค์เล็กและก็พระที่นั่งที่ฐานที่สองนี้
ดูไหม
ปันได้ปูนี่มีหนึ่งร้อยยี่สิบองค์
โอ้โห องค์ที่ปูนนี่หนึ่งร้อยยี่สิบข้างบนนี่หกพันกว่า
ใช่ครับ อันนี้หกพันกว่าและก็ข้างในสี่พันมีสองพันห้าสิบสององค์
โอ้โห ข้างในมี สองพันห้าร้อย เห็นไหมเห็นขาวๆดำๆนะไหม สองพัน กว่าองค์
แต่ข้างในเวลาถ่ายรูปนะครับ
อ๋อโอ้โหผมขอเซลฟี่คนให้ความรู้หน่อย ขอบคุณครับข้างในเขาห้ามถ่ายรูปขอถ่ายตรงนี้แล้วกัน พี่เขาบอกว่าพระข้างหลังมีประมาณ สองพัน กว่าองค์ ดูค่ะสวยไหมครับประธาน ดู เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันดีกว่า นะแสน
วัดแสนครับสิบหมื่นครับ
สิบหมื่น แสนโอ้โห ข้อมูลแน่นเลยวัดนี้ผมนี้ ได้ข้อมูลอัดแน่นเลยนะครับ ข้างบนน่าจะ หกพัน นะข้างล่างน่าจะ สองร้อย มั้งถ้าผมจะไม่ผิดเมื่อกี้นะถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วย นะครับกลางวันยังดูขลังกลางคืนน่ากลัวแน่ๆวัดศรีสะเกษนะครับ สร้างขึ้นเพราะว่าสร้างตามพระอารามหลวงของไทย เขาว่าอย่างนั้นนะ ข้างในโบสถ์สวยมากแต่ถ่ายไม่ได้คือแสงเงาสวยมากแต่ข้างๆถ่ายได้ดูข้างๆ ดูมีความเก่าเนาะคลาสสิกเนาะ ขอบคุณสำหรับความรู้ดีๆนะครับ ทุกวัดเลยนะครับมีวิทยากรหรือว่าพี่พี่ที่ดูแลคอยแนะนำตลอดถามอะไรตอบได้เลยแม้แต่ประตูชัยขึ้นไปข้างบนก็มีคนแนะนำให้ความรู้ นะครับคนลาวน่ารักมาก
บาง บางเขาอาจจะพักอาศัยเป็นโรงเรียนนอน บางทีอยู่ข้างใน
ศิลาจารึก
อันนี้เป็นศิลาจารึกคือรายละเอียดต่างๆของวัดศรีสะเกษเพิ่นจะเขียนลงที่นี่เลยนะครับ อันนั้นเป็นวันเดือนปีที่เพิ่นสร้างครับอยู่ข้างบน จะมีภาษาลาวเดิมและกับภาษาบาลีสันสกฤต
ไม่เคยกินโออิชิหมื่นแปดวันนี้ ให้ไปสองหมื่นทอนมาสองพัน หมื่นแปดนะหมื่นแปด
ไปเลยไปเดินไปเลยกินไปเดินไป
พาแม่กับอาจารย์มาช้อปปิ้งหน่อยอยากได้เหลือเกินผ้าถุงเนี่ย โอ้โห กดตังมาก็น้อยเหลือเกิน
เที่ยวกันนะครับ มาซื้อของ แม่อยากได้ผ้าผ้าสิ้นเป็นของพื้นเมืองของเราก็เดี๋ยวมาลองดูเป็นยังไงกัน แลกตังมาห้าพันแต่ว่าเจอผ้าไหมเจ็ดพันห้า เพราะฉะนั้น แม่ไม่ต้องดูเลยเสียเวลา ดูไปก็ดูไปก็ซื้อไม่ได้ แม่ก็ยังจะดูอยู่ บรรยากาศพ่อ
ขั้นแรกก็ซื้อก่อน ซื้อก่อนชอบอะไร
เข้าใจช้ามาก
คนเขาไม่เอาตีนก็ได้เขาก็ตัดตรงนั้นออกแล้วไป
ใช้เงินไปเป็นล้านยังยังยังจะกล้ากินน้ำอยู่นะ
อาจารย์กินน้
โอ้โห
ำสวยดี
มาดิ
นะเป็นยิ่งทองด้วย
โอ้โห ถ้าแม่ว่าสวยก็ต้องสวยแล้วล่ะ
แต่ที่จริงถ้ามีเวลาเยอะจะเลื่อนนานกว่านี้แหละพี่ก็